สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมมาอัปเดต in stock ให้นะฮะตัวของแถมเอามาเติมสต็อกแล้วนะครับจะมี หนังเก็บเกสรนะครับแล้วก็หินปรับระนาบตัวหนังเก็บเกสรเนี่ยผมจะทาสารขัดให้ทุกตัวนะครับจะทาให้เหมาะสมกับเบอร์หินที่เพื่อนซื้อไปนะครับคนที่รับจบเบอร์ หนึ่งพัน ผมก็จะทาสารขัดอีกตัวหนึ่งให้คนที่รับจบเบอร์ หมื่น ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะอิงจากการลับคม ตัวนี้ก็เป็นเพชรญี่ปุ่นนะครับเป็นเพชรสองหน้าความละเอียดสี่ร้อยคูณ หนึ่งพัน ตัวนี้จะเป็นไทเทเนียมแล้วก็ตัวนี้เป็นเพชรธรรมดาการใช้งานสองตัวนี้ไม่ต่างกันนะครับแค่ตัวไทเทเนียมเนี่ยมันมันสวยกว่าแล้วก็ทนสนิมกว่าส่วนคุณภาพไม่ต่างกันนะฮะ สองตัวนี้เป็นตัวเดียวกันนะครับแค่คนละ packaging กันเป็นแบบเก่ากับแบบใหม่ แล้วก็ตัวนี้เป็นของแบรนด์จีนนะครับคุณภาพดีเหมือนกันพอๆกันเลย ก็จะมาพร้อมคู่มือการใช้งาน หน้าตาก็แบบนี้นะครับไซส์จะใหญ่กว่าตัวของญี่ปุ่นนิดนึง ฐานเป็นอลูมิเนียมนะครับความละเอียดสามร้อยห้าสิบ แล้วก็พื้นหลังเป็น rubber นะครับใช้กันลื่นได้ดี ตัวนี้ใช้ปรับระนาบได้ดีมากๆนะครับดีมากเลยเพราะว่าเราจะไม่เจ็บมือนะครับเวลาเราปรับระนาบเนี่ยมันจะไม่เสียดสีมือเราเหมือนตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเพชรทั้งสองด้านเวลาเราลับอาจจะเกิดรอยแผลที่นิ้วมือได้ตัวนี้ใช้ปรับระนาบหินดีนะครับหรือว่าไปใช้ลับคมก็ได้ก็แล้วแต่ใครจะใช้งานแต่ผมแนะนำคำเดิมนะครับหินก้อนไหนใช้ลับคมให้ใช้ลับคมไปเลยนะครับหินก้อนไหนใช้ปรับระนาบก็ให้ใช้ปรับระนาบอย่างเดียวนะครับอย่าไปลับคม คุณภาพพอๆกันนะครับก็เลือกซื้อกันได้ ตัวนี้ก็จะเป็นหินธรรมชาติเบอร์หมื่นนะครับก็มีซื้อสั่งซื้อกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับเบอร์หนึ่งหมื่น จะมีไซส์รองนะครับเล็กกว่านิดนึงเพิ่มขึ้นมา ต่างกันไม่เยอะนะครับไม่เยอะ แล้วก็จะเป็นหินธรรมชาติเบอร์ สี่พัน ถึง เจ็ดพัน นะครับก็ใช้ก่อนก่อนที่จะเอาไปลงหินเบอร์หมื่น แล้วก็จะมีตัวหินสังเคราะห์เบอร์พันนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างหนาแล้วก็อายุการใช้งานยาวนานนะครับสึกหรอช้า แล้วก็จะมีเบอร์พันตัวหินธรรมชาติตัวนี้นะครับ อันนี้เหลือก้อนสุดท้ายแล้วนะผมไม่ได้สั่งเข้ามาแล้วเพราะว่าไม่ไม่ได้อะไรเลยนะครับก็เลยเออไม่สั่งละสั่งเป็นตัวสังเคราะห์ดีกว่าแล้วก็มีหินจีนนะครับเป็นธรรมชาติเบอร์หมื่นสองสองตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นหินสังเคราะห์เบอร์หมื่นห้าตัวนี้ก็ลองเลือกใช้งานกันดูนะครับ แล้วก็จะมีตัวหินเพชรปรับระนาบตัวนี้นะครับมีหลายความละเอียด พื้นหลังเป็น rubber นะครับเป็นยางใช้กันลื่นได้จริงไม่เหมือนตัวโมเดลเก่าที่ขายกันอยู่ตามแอปทั่วไปนะครับเป็นคนละตัวกันตัวนี้ก็คุณภาพดีมากๆเหมือนกันนะครับใช้ผมแนะนำตัวนี้ใช้สำหรับการปรับระนาบนะครับไม่แนะนำใช้ลับคมใช้ปรับระนาบได้ดีมาก แล้วก็จะมีตัวหินขัดหน้าเป็นของญี่ปุ่นนะครับที่ผมลงไปในคลิปก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์เล็กลงมา ส่วนตัวนี้เป็นของจีนนะครับ ส่วนหนังเก็บเกสรนะครับหนังที่ผมใช้เนี่ยเป็นหนังคัดเกรดอย่างดีเลยนะครับไม่ใช่หนังกระหลงโป้งอะไรนะครับเป็นหนังที่มีราคาสูงแล้วก็เกรดสูง หนังตัวที่ผมใช้จะมีหนังของประเทศจีนนะครับที่เป็นรุ่นเล็กแล้วก็เป็นหนังของ ยู เค ยู เค ก็ United Kingdom นะครับไม่ใช่ ยู เอส เอ นะครับคนละที่กัน ยู เค ก็พวกเกาะอังกฤษอะไรพวกนั้นนะครับเป็นหนังของ ยู เค แต่นำเข้าโดยประเทศจีนนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ที่ผมใช้นะฮะจะมีไม้มะค่าถ้ามะค่าหมดก็จะใช้เป็นไม้แดงนะครับส่วนรุ่นเล็กจะใช้เป็นตัวไม้สักก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาหนังละเอียดหรือว่าหนังหยาบหรือว่าจะแปะทั้งสองด้านก็ได้หมดเลยนะครับจะเอาทั้งละเอียดทั้งหยาบแปะสองด้านก็ได้ ตัวหนังเก็บเกสรเนี่ยผมนำเสนอมากๆเลยนะครับมันช่วยในการลับคมได้ดีมากๆทำให้คมของคุณเนี่ยออกมาดีมากมากแบบมากกว่าเดิมหลายเท่าตัวนะฮะแต่หลายๆคนมองข้ามการเก็บเกสรของหนังไปนะครับบางคนอาจคิดว่าไม่สำคัญไม่จำเป็นแต่ผมบอกเลยว่าสำคัญนะครับ อันนี้ก็เป็นเกรดหนังที่ผมใช้งาน ตัวนี้ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นหนังนูบักนะครับผมจะใช้เป็นหนังประมาณ สามสี่ แบบนะครับจะใช้เป็นอ่า Crazy Horse ใช้เป็นนูบักนะครับแล้วก็ใช้เป็น Full Grain จะเป็นหนังคุณภาพสูงทั้งหมดนะครับทุกตัวเลย ไม่ไม่ไม่ได้ใช้พวกเศษหนังที่ซื้อมาแบบแผ่นใหญ่ๆแล้วก็มาแปะให้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับจะเป็นหนังคัดเกรดซื้อรายแผ่นแบบนี้เลย ทำให้ชิ้นต่อชิ้นนะครับใครที่สั่งซื้อหนังเก็บเกสรมา พวกนี้จะเป็นหนัง ยู เค นะครับ United Kingdom ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเพชรปรับระนาบที่ผมแถมไปนะครับการใช้งานก็เหมือนเพชรปรับระนาบปกติทุกประการนะครับการใช้งานเอาหินแช่น้ำให้เรียบร้อยนะฮะให้มันอิ่มน้ำแล้วก็เอามือสองมือนะครับพอดีผมถือโทรศัพท์อยู่เอามือสองมือประกบกันให้แนบสนิทนะครับให้มันทั่วๆหินตัวที่ผมแถมไปเนี่ยจะประกบง่ายนะครับเพราะมันอันเล็กกดน้ำหนักลงไปนะครับแล้วก็ถูให้ทั่วเนื้อหินย้ำว่าให้ทั่วนะครับอย่าให้เหลือเลยสักจุดเพราะว่ามันต้องได้ระนาบให้ได้มากที่สุดนะครับก่อนลับคม อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานหินปรับระนาบนะครับ ประมาณนี้ ปรับระนาบเสร็จแล้วก็เอาไปล้างน้ำสะอาดให้เรียบร้อยนะครับก่อนใช้งาน วิธีการใช้งานหนังเก็บเกสรคมที่ผมแถมไปนะครับให้ถือแบบนี้อย่าเอานิ้วมาวางให้สูงกว่าแผ่นหนังนะครับอันตรายเดี๋ยวจะโดนบาดใครที่ไม่ถนัดการถือพลิกมาด้านหลังนะครับมันจะมีสติ๊กเกอร์ผมแปะไว้ให้ลอกแผ่นพลาสติกตรงนี้ออกนะครับแล้วก็เอาไปยึดกับพื้นผิวเรียบอย่างเช่นกระจกหรือกระเบื้องนะฮะทำความสะอาดก่อนแปะนะครับมันจะยึดเกาะได้ดีกว่าส่วนวิธีการใช้งาน ให้นำมีดมาทาบแบบนี้นะครับอ่ะเพื่อนๆเห็นช่องว่างระหว่างใบมีดกับหนังใช่ไหม ทีนี้เนี่ยให้เพื่อนๆกดปลายมีดลงนะครับกดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันไม่เห็นช่องว่างไม่เห็นเงาแล้วนะครับพอไม่เห็นแล้วปุ๊บกดลงอีกนิดนึงนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลอ่ะประมาณนี้นี่คือมุมที่เพื่อนๆต้องใช้งานนะครับก็กะเอาได้นะครับไม่ต้องเป๊ะอะไรขนาดนั้นทุกมิลลิเมตรอะไรแบบนั้น การที่เราลับไม่เก็บเกสรไม่ไม่ตรงองศาเนี่ยไม่ได้มีข้อเสียอะไรนะครับ ไม่ไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นกะกะเอาแต่ว่าแนะนำว่าอย่าให้แบนเกินนะครับแบนก็คือแบบนี้ให้มันชันๆไว้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าแบนเกินไปเนี่ยมัน มันจะไม่โดนยอดคมนะครับจะไปโดนแก้มคมแทน แล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือให้ลับตามแนวคมแบบนี้นะครับห้ามสวนคมเด็ดขาดสวนคมก็คือเหมือนการลับหินนะครับแบบนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับหนังคุณจะขาดทันทีแล้วก็อีกคำแนะนำหนึ่งคือเวลาสต็อปหนังไปเนี่ย พอมันสุดคมมีดแล้วเนี่ยอย่าหยุดนะครับให้ยกขึ้นเลยแบบนี้ แบบนี้นะครับ อ่าสุดแล้วยกขึ้นเลยอย่าหยุดกลางคันแบบนี้นะครับเพราะว่าเวลาเราหยุดเนี่ยบางทีมันไม่ได้สวนคมหรอกแต่มือเราจะเกิดอาการกระตุกนะครับของผมเนี่ยเป็นหลายอันแล้วพังไปเยอะกระตุกแล้วมันมันจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วทีนี้หนังของเราก็จะขาดผมก็เลยแนะนำว่าอย่าหยุดสต็อปนะครับให้ยกขึ้นเลยยกไปเลยแบบนี้ เพราะว่าหนังขาดแล้วเนี่ยซ่อมไม่ได้นะครับทิ้งอย่างเดียว ก็ประมาณนี้นะครับการใช้งาน หนังเก็บเกสรผมจะทาสารขัดไปให้นะครับตัวนี้ทาสารขัดที่ความละเอียด สามพัน กริต ก็ไว้ใช้คู่กับคนที่ซื้อหินเบอร์พันไปนะครับผมจะดูความเหมาะสมนะครับใครซื้อหินเบอร์ไหนไปผมก็จะทาสารขัดที่ควรจะใช้งานคู่กับตัวนั้นให้นะฮะ อันนี้ก็ แนวคมที่ได้จากหนังเก็บเกสรตัวนี้ ก็ขัดกระจกอะไรได้ตามปกตินะครับ ไม่โฟกัสเลย อ่ะประมาณนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบการทำงานของหนังเก็บเกสรเนี่ยตัวนี้เป็นไซส์มินินะครับเป็นไซส์ทดลองใครที่ชอบก็มาสั่งทำตัวที่มันคุณภาพสูงกว่านี้ได้นะครับผมทำอยู่ก็เลือกได้ทั้งหนังหยาบหนังละเอียดนะครับหรือว่าจะแปะคู่ทั้งหยาบทั้งละเอียดในไม้ตัวเดียวก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำว่า ให้ให้ใช้เป็นสองอันดีกว่าหรือว่าใช้อย่างใดอย่างหนึ่งเพราะการแปะคู่อ่ะเวลาแปะแปะคู่คือแปะบนล่างนะบนแล้วก็ล่างเวลาเราวางอย่างเงี้ยมันจะเกิดการปนเปื้อนนะครับจะเกิดฝุ่นขยะอะไรพวกนี้ติดตรงแผ่นหนังก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับแนะนำให้ใช้หน้าเดียวดีกว่าถ้าอยากได้ทั้งหยาบทั้งละเอียดก็เอาเป็นไม้สองอันก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าใคร save งบก็ก็แปะคู่ได้นะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นก็เวลาวางเก็บก็ อืมหาอะไรมารองที่มันสะอาดๆสักนิดนึงก็ได้เหมือนกันนะครับ